หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำจริงๆ ไม่ใช่โครงการที่ยังไม่เสร็จ หรือไม่ใช่โครงการการจัดหา แต่เป็นเรือดำน้ำที่เดินเครื่องได้จริง ออกปฏิบัติการจริง และเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือไทยมาเกือบ สิบ ปีเต็ม แต่ที่น่าแปลกก็คือเรื่องราวเหล่านี้กลับไม่ค่อยได้พูดถึงในประวัติศาสตร์ ไม่มีใครเล่าในหนังสือเรียน ไม่ค่อยมีสารคดี ไม่มีแม้แต่ภาพจำในวัฒนธรรมไทย เหมือนกับเรื่องราวทางทหารอื่นๆ ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับเรือดำน้ำไทยถึงสี่ลำ และทำไมชื่อของพวกมันถึงหายไปและไม่เคยถูกพูดถึงอีกเลย วันนี้เราเริ่มต้นจากเรือที่มีชื่อเพราะที่สุดลำหนึ่ง เรือลำนั้นชื่อเรือหลวงมัจฉานุ เรือที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพไทย และเป็นสัญลักษณ์ของความหวังในยุคที่ประเทศกำลังพยายามยืนบนเวทีโลก หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง จุดเริ่มต้นของความฝันใต้น้ำของไทย ถ้าย้อนกลับไปในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นี่คือเวลาที่ประเทศไทยกำลังปฏิรูปกองทัพครั้งใหญ่ หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศกำลังจะปรับโฉมทั้งระบบ ตั้งแต่กฎหมาย การบริหารรัฐ ไปจนถึงการทหาร ในเวลานั้น โลกกำลังแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางการทหารอย่างดุเดือด เรือดำน้ำถือเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดอันหนึ่งของยุค และญี่ปุ่นที่เป็นพันธมิตรของไทยในเวลานั้น ก็กำลังพัฒนาเรือดำน้ำได้อย่างรวดเร็ว กองทัพเรือไทยจึงเสนอให้จัดหาเรือดำน้ำเพื่อให้ไทยมีศักยภาพในการป้องกันชายฝั่งและทะเลอ่าวไทย สุดท้ายรัฐบาลอนุมัติการจัดซื้อจากอู่ต่อเรือมิตซูบิชิเมืองโกเบจากประเทศญี่ปุ่น ไทยสั่งซื้อมากถึงสี่ลำ ได้แก่ เรือหลวงมัจฉานุ เรือหลวงวิรุณ เรือหลวงสินสมุทร และเรือหลวงพายชุมพล ชื่อทั้งหมดถูกตั้งจากตัวละครในวรรณคดีไทย เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีชาติไหนใช้แบบเดียวกัน ทำให้เรือดูไม่ใช่แค่ยุทธภัณฑ์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจและความหวังในยุคใหม่ แม้เรือดำน้ำไทยจะเป็นรุ่นเล็ก หรือเป็นเรือดำน้ำชายฝั่ง ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเรือดำน้ำขนาดใหญ่ของประเทศมหาอำนาจ แต่ความสามารถของมันถือว่าล้ำสมัยสำหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคนั้น ข้อมูลจริงของเรือดำน้ำของไทยที่หลายคนไม่เคยรู้ เรือดำน้ำของไทยนั้น ตัวเรือมีความยาวประมาณ ห้าสิบเอ็ด เมตร บรรทุกลูกเรือได้ประมาณ ยี่สิบห้า คน ดำน้ำได้ลึก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เมตร มีท่อยิงตอร์ปิโดถึง สี่ ท่อ วิ่งใต้น้ำด้วยพลังงานแบตเตอรี่ วิ่งบนผิวน้ำด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ความเร็วใต้น้ำประมาณ แปด นอต สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเรือดำน้ำนี้ก็คือความเงียบ บันทึกของกองทัพเรือระบุว่า เรือดำน้ำรุ่นนี้ตรวจจับยากมากในยุคนั้น แม้จะเล็ก แต่ก็มีความสามารถที่ทำให้ประเทศรอบข้างต้องจับตามองทันที เพราะอย่าลืมว่าระหว่างปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบ ไม่มีประเทศในอาเซียนใดมีเรือดำน้ำเลย แต่ไทยมีถึง สี่ ลำ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่คือก้าวกระโดดของกองทัพเรือไทยในเวลานั้นจริงๆ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ไทยและฝรั่งเศส อินโดจีนมีความขัดแย้งกันเรื่องพรมแดน ซึ่งลุกลามกลายเป็นสงครามอินโดจีน นี่คือครั้งแรกและครั้งเดียวที่เรือดำน้ำไทยเข้าสู่สถานการณ์ภารกิจจริงในสงครามอินโดจีน บทบาทของเรือดำน้ำไทยในเวลานั้นก็คือ ออกลาดตระเวนอ่าวไทย ตรวจจับเรือรบของฝรั่งเศสที่อาจจะเข้ามาคุกคาม ป้องกันแนวขนส่งยุทธปัจจัยทางทะเล และรักษาพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้จันทบุรีและประจวบคีรีขันธ์ แม้ท้ายที่สุดจะไม่มีเหตุการณ์ที่ต้องยิงตอร์ปิโดจริง แต่การปรากฏตัวของเรือดำน้ำไทยทำให้กองเรือฝรั่งเศสต้องมีการปรับแผนการเคลื่อนพล และเกิดแรงกดดันที่ส่งผลต่อยุทธศาสตร์ในหลายพื้นที่ในเวลาต่อมา สิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้ก็คือ ลูกเรือของเรือดำน้ำในช่วงสงครามต้องฝึกหนักมาก ทุกครั้งที่ออกลาดตระเวน ต้องอยู่ในพื้นที่แคบและอากาศน้อย ความเงียบในเรือดำน้ำไม่ใช่เพียงแค่ความสงบ แต่มันคือความกดดันที่ทำให้หัวใจเต้นแรงตลอดเวลา เพราะถ้าเรือดำน้ำมีเสียงเล็ดลอดเพียงเล็กน้อยและถูกจับได้ โอกาสรอดแทบจะไม่มี เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สถานการณ์ของไทยก็ดูเหมือนจะสงบขึ้น แต่สำหรับเรือดำน้ำไทย มันคือจุดเริ่มต้นของความลำบาก เพราะผู้ผลิตเรือคือญี่ปุ่น และญี่ปุ่นในเวลานั้นคือผู้แพ้ในสงคราม จึงถูกห้ามผลิตอาวุธทางการทหารทุกชนิด รวมถึงอะไหล่เรือดำน้ำด้วย ถ้าเป็นชิ้นส่วนทั่วไปก็ยังพอซ่อมได้ แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่เรือดำน้ำ ซึ่งมีอายุการใช้งานที่สั้นมาก และจำเป็นต่อการดำน้ำ ไทยไม่มีทางผลิตเองได้เลย แม้ไทยจะมีงบประมาณ แต่ก็ซื้อไม่ได้เพราะกฎของผู้ชนะสงครามนั้นเข้มงวดมาก เรือดำน้ำไทยจึงค่อยๆขาดอะไหล่ ขาดการซ่อมบำรุง ลูกเรือหลายคนเล่าว่ามีชิ้นส่วนบางอย่างที่ต้องทำขึ้นเองแบบช่างไทยประดิษฐ์ เพื่อให้เรือออกวิ่งได้บ้าง แต่การดำน้ำจริงเริ่มทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า แบตเตอรี่ของเรือดำน้ำทั้งสี่ลำ เสื่อมจนไม่สามารถดำน้ำได้อีก จากเรือที่สามารถดำน้ำได้ลึกและเงียบ กลับกลายเป็นเรือที่ต้องวิ่งบนผิวน้ำแทน เรือดำน้ำไทยจึงไม่สามารถปฏิบัติภารกิจดำน้ำอย่างที่มันควรจะเป็นได้อีกต่อไป ลูกเรือเล่าว่า เวลานำเรือออกจากท่า ชาวบ้านบางคนยังแซวว่า เรือดำน้ำของไทยไม่ดำน้ำแล้วเหรอ คำพูดนั้นทำให้ลูกเรือหลายคนสะเทือนใจ เพราะสำหรับพวกเขา นี่คือหน่วยรบที่ใช้เวลาฝึกหนักที่สุดหน่วยหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่กลับต้องเห็นมันค่อยๆหมดสภาพโดยที่ช่วยอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายในปีพ.ศ. สองพัน พันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หน่วยเรือดำน้ำของกองทัพเรือไทยถูกยุบอย่างเป็นทางการ ด้วยเหตุผลหลักที่ว่าไม่มีอะไหล่ในการซ่อมบำรุง ไม่มีแบตเตอรี่สำหรับดำน้ำ ญี่ปุ่นถูกห้ามผลิต งบประมาณที่จำกัด เรือทั้งสี่ลำถูกปลดประจำการ บางลำนำไปจอดเป็นเรือฝึก ก่อนถูกขายเป็นเศษเหล็กในเวลาต่อมา เรื่องที่แปลกก็คือ แทบไม่มีภาพ ไม่มีบันทึก ไม่มีพิธีการปลดประจำการที่ชัดเจน เหมือนประวัติศาสตร์หน้าสำคัญนี้ค่อยๆถูกลบไปอย่างเงียบๆ ทำไมคนไทยเกือบทั้งประเทศไม่รู้ว่าเราเคยมีเรือดำน้ำมาก่อน มีเหตุผลที่นักประวัติศาสตร์เห็นตรงกันอยู่หลายข้อ ข้อหนึ่ง เรื่องจบลงด้วยความสูญเสีย ไม่ค่อยมีใครอยากพูดถึงยุทโธปกรณ์ที่จบลงแบบเศร้าๆแบบนี้ ข้อสอง ไม่มีเหตุการณ์รบที่จะกลายเป็นตำนาน แม้จะมีภารกิจจริง แต่ไม่มีฉากการรบที่ดึงดูดผู้คนแบบที่มักถูกกระทำเป็นหนังหรือสารคดี ข้อสาม ช่วงนั้นประเทศมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อย เรื่องราวหลายเรื่องถูกทับซ้อนกันและกลบหายไปโดยอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำให้เรื่องของเรือดำน้ำไทยถูกพูดถึงน้อยลงเรื่อยๆ จนแทบไม่มีใครรู้จัก แม้เรื่องราวเรือดำน้ำของไทยจะถูกลืม แต่ครั้งหนึ่งเคยเป็นความภาคภูมิใจของชาติ และสิ่งที่อยากจะเน้นที่สุดก็คือ ไทยคือประเทศแรกๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเรือดำน้ำจริง มีการฝึกเข้มข้นเทียบเท่ามาตรฐานของญี่ปุ่น ลูกเรือไทยในยุคนั้นมีความสามารถและความอดทนสูงมาก และเรือทั้งสี่ลำเคยช่วยปกป้องน่านน้ำไทยในช่วงสงครามอินโดจีนได้จริง นี่คือประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม แต่เมื่อเรามองลึกลงไป มันเต็มไปด้วยความพยายาม อุดมการณ์ ความศรัทธาของคนรุ่นก่อนๆ เรื่องราวของเรือหลวงมัจฉานุและเพื่อนร่วมรุ่นทั้งสามลำ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเรือดำน้ำ แต่มันเป็นเรื่องของประเทศที่กำลังเติบโต แล้วต้องเผชิญความจริงของโลกที่แข่งแย่งชิงดี ในแบบที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือเรื่องของความพยายาม ความหวัง ความผิดหวัง และความเงียบ ความเงียบที่ยาวนานจนเกือบทำให้เรื่องราวทั้งหมดหายไปจากความทรงจำของคนไทย แต่ทุกครั้งที่เราขุดค้นเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาเล่าใหม่ มันคือเครื่องเตือนใจว่าเราต้องเตรียมความพร้อมและพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด
ผมเป็นทหารเรือ และเป็นทหารเรือดำน้ำซึ่งมีอยู่ในกองทัพเรือ และก็จนกระทั่งกองทัพเรือไม่มีเรือดำน้ำผมอยู่จนวันสุดท้าย